ทุเรียนก้านยาวค่ะทุกคน สดๆจากต้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ นี่ยี่สิบลูก ยี่ยี่สิบ จ้า ยี่สิบหน่วย ขายโลเท่าไหร่อ่ะพี่จิมบัน
ก็เป็นว่าโลเจ็ดสิบ
อืม โลเจ็ดสิบขายส่ง ทุเรียนก้านยาว ลักษณะลูกอะเล็กๆคือพวงมณีค่ะพี่น้อง สุกสุกจากต้นก็มี หล่นลงมาแตก ทุเรียนก้านยาว